สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ทีมงานพี่บ่าวพาเที่ยวนะฮะ พาท่านผู้ชมมาเที่ยวอยู่ที่ วัดอะไรพี่
วัดบำเพ็ญเหนือ
วัดบำเพ็ญเหนือ
มีนบุรี
มีนบุรีครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมอะไรเด็ดๆสวยๆนะครับ ได้ยินข่าวคราวว่าวัด บำเพ็ญเหนือและบำเพ็ญใต้ หรือ อีกชื่อหนึ่งเขาเรียกกันคือวัดขวัญเรียมนะครับ
ต้องถูกต้อง
วัดขวัญเรียมวันนี้มีอะไรเล่าขานกันมีประวัติเล่าขานกันยันเยอะแยะเลยทีเดียว วันนี้ทีมงานพี่บ่าวพาเที่ยว จะพาท่านผู้ชมนะมาเที่ยวกันที่นี่นะครับ นี่คือจุดทางเข้าวัดนะครับ วัดบำเพ็ญเหนือฝั่งเหนือนะครับ แล้วก็อีกวัดหนึ่งจะเป็นวัดบำเพ็ญใต้นะครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกันเลย กับทีมงานสามบ่าวพาเที่ยวครับ นี่คือทางเข้านะครับ ก็จะมี สังฆทานนะครับ นี่คือทางเข้านะฮะเป็นวัดบำเพ็ญเหนือครับ ฝั่งบำเพ็ญเหนือครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปเที่ยวกันอีกหลายๆจุดเลยทีเดียวนะฮะ ทางเข้าก็จะมี สัญลักษณ์เด่นๆเลยนะครับ เจอพี่ทุยด้วยครับ
วัวด้วย ไม่มีตังค์ผม
นี่คือจุดอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นการทำบุญนะครับ ทำบุญลงเย็นนะครับ
เขาหยอดตรงไหนวะ
หยอดในใจพี่เนี่ย
เหรอ
ต้องผมต้องแย่ลงก่อนต้องเอาเงินลงเย็น
เอา เหลืออยู่5 บาท นี่
ตรงนี้เหรอ
อืม
ไหน
นั่นไง
นี่เหรอ
นั่นแหละ หยอดไปเลย สาธุ สาธุ สาธุ
มันไม่เข้า
อ่ะไว้สังฆทานไหม
ต้องเลยมา
ไว้สังฆทานไหม
จบจบ
ก่อนอื่นครับ ก่อนที่จะเที่ยวเราก็ทำบุญก่อนนะครับ ถวายสังฆทานนะฮะ เป็นจุดแรกนะครับ
เนี่ยพระนี่
แบบไหนเออแล้วผมได้เลย ห้องเงินลงชั่ว
ครับพี่เบิ้มเราก็ไปสักการะนะครับพระประธานใหญ่นะครับหลวงพ่อโสธรนะฮะที่
หลวงปู่ทวด
วัดขวัญเรียม
หลวงปู่เงิน
นะฮะวัดบำเพ็ญเหนือนะครับฝั่งบำเพ็ญเหนือนะครับ ก่อนอื่นเรามาสักการะก่อนนะครับก่อนที่เราไปชมสิ่งดีๆภายในวัดกันมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นตลาดน้ำหรือว่าจะเป็นอีกหลายๆจุดที่เป็นจุดไฮไลท์กันนะครับ
หรือไม่ก็ เทมันก็แล้วแต่เราจะเอา คือผมมาทำคลิป โอเคนะ ติดตามกันนะครับขอบคุณมากนะครับ ให้กดกระดิ่งกันด้วย
กองยักษ์ครับ คล้องกับกองนะครับคล้องยักษ์กับกองยักษ์ครับ
ไปตลาดน้ำขวัญเรียมครับ
อ๋อแล้วมันมีความหมายอะไรแบบไหน
ความหมายเมื่อสมัยก่อน
อืมว่ามา
ขวัญกะเลียม มันเป็นนู่นเลยนะครับไอ้ตลาดบางกะปิ
อ๋อตลาดบางกะปิ
ครับ
อืม
มีตลาดน้ำขวัญเรียมที่เขาตั้งชื่ออยู่เนี่ย
โอ้ครับ
เขาจะเปิดก่อน
ขวัญเรียมใช่ที่มันมีไอ้ที่ว่าเป็นฉายหนังแผลเก่าหรือเปล่าครับลุง
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อครับผม
อ๋อ
ใช่นั่นแหละ
แล้วพอจะถามประวัติคร่าวๆหน่อยไหมครับว่าเป็นยังไงถึงตายเป็นอะไรถึงตายยังไง
ก็เกี่ยวกับความรักนี่ครับ
ความรักที่ไม่สมหวังหรือเปล่าครับ
ใช่
อ๋อความรักที่
อันนี้ประวัตินะ
ประวัติคร่าวๆเนาะ
ประวัติครับ
ก่อนที่จะมาเป็นวัด แล้วก็ตรงไหนท่าน้ำที่
ใช่
มีการมีรูปควายมีรูปอะไรเงี้ยที่ว่าเป็นรูปปั้นขวัญเรียมนะครับอยู่ตรงไหนครับ
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยครับเดินไปนี่แล้วก็ตรงไปแล้วก็
เดิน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 อ้อมไป
ขับแล้วก็เลี้ยวขวา
อ๋อ เลี้ยวขวา
เอาช่องนี้เลยใช่ไหม
ครับผม
โอเคครับ
ครับ
จะมีประวัติให้อ่านคร่าวๆไหมครับอ๋อครับครับขอบคุณครับลุง
ใช่ใช่ครับผม
มีประวัติอะไรก็
ครับ
ครับ
พูดมาเลย
ครับเนี่ยลุงคนนี้ก็เป็นคนพื้นที่เนี่ยแม่เนี่ย
ครับ อ๋อ
โอ้ใช่
แม่
ครับ
ใช่ใช่
ครับต้องถามแกคนดั้งเดิมสมัยก่อน
อ๋อคนดั้งเดิมใช่ไหมลุง
นั่นแหละเนี่ย
อืม
ครับผม
อืม
แถวนี้เขาไม่ได้อยู่แถวนี้มันอยู่นู่น
อ๋อชาวบ้านจริงเขาไม่ได้อยู่นี่เหรอครับ
ยงบุกลุ่มนู่น
แล้วมาเกี่ยวอะไรกับวัดบำเพ็ญเหนือบำเพ็ญใต้ในการ
ก็คลองเดียวไง
อ๋อเป็นคลองนี้
คลองเดียวคลองเดียวกัน
คลองแสนแสบ
อ๋อ
แสนแสบอ่ะ
คลองแสนแสบอ๋อเขาเรียกคลองแสนแสบ
อ๋อแสนแสบนะ
จุดนี้คืออีกจุดหนึ่งนะครับ จุดพักผ่อนนะฮะสำหรับหลายๆคนที่มาเที่ยวแล้วเหนื่อยนะครับ พากันมานั่งให้อาหารนกอาหารปลากัน นะฮะณจุด ให้อาหารนกอาหารปลาแล้วก็ก่อนอื่นก็ต้องหาซื้อขนมปังนะฮะเพื่อให้ปลาก่อนนะครับ
มากิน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 ไม่ต้องเติมไม่ต้องเติมกินกันกินกินกินเร็ว
นกพิราบขาวแล้วก็
เยอะสบาย
นกอะไรเนี่ยเขาเรียกนกพิราบขาวใช่ป่ะนี่
นกกระจิบมั้ง
นกกระจิบตาแดงก็
นกกระปูดมั้ง
นกกระปูดตาแดงนะครับ จุดนี้มาดูสองรอบแล้วครับ เพราะว่าชอบนะฮะนี่จับจองของนกแต่ละตัวนะครับ จับจองหาที่นั่งหาที่ยืนหาที่ชมกันนะครับ
ที่นอน โอ้ไม่แล้ว ครับที่ตา โตนั่งเสือนะ
นี่คือศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองครับ ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองครับ อยู่ริมคลองแสนแสบครับ
มา เรามาชมกันดีกว่า
เรียนไหม ตีเรียนไหมใส่ทับตีเรียนไหมที่บาทป่ะ
หลังจากที่เราให้อาหารนกอาหารปลาเสร็จเรามาฝั่งบำเพ็ญใต้กันนะครับ ฝั่งในนี้จะมีอะไรดีๆให้ชม
พอสายมาก็ 89แล้ว
อีกมากมายครับ
ตีมาเลย เราไม่ใช่เหรอ
นี่ รับพัฒนา นี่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  นี่ ดูละ ถ่ายมังกรเลยมั้ง
ลองน้ำปั้นมังกรเบียสูงส่งเกิน นั่นก็ประเภทเซ่กู อะไร รับเลยจนเต้นแบบ ขนาดว่า
ถ่ายมังกรเนี่ยเคยมีบองหักเลย
เฮ้ยวัด
โอ้ฟันเรียน
นี่คืออนุสรณ์นะครับ
งามแต่
ใส่ไฟครับ
นี่คืออนุสรณ์นะครับเป็นรูปปั้น ขวัญและก็เหลี่ยมนะครับเป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่หลายคนผ่านเข้ามาในวัดฝั่งนี้ก็จะมาสักการะ
นี่แหละคือศาลเรียม ยอมแข็งแสนแสบ
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ นี่ต้นอะไรพี่
อันนี้เหรอ
ต้นไทรปะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ต้นไทรต้นไอ้นั่นต้น นึกชื่อไม่ออก
ไม่ลองซ้ายกับไม่ยกปูแบบปูควันเรียมเด้อ เล่นแค่ได้เลย
อะไรเนี่ยแม่แต่กินเอาลงเหี่ยมบ้าน
อะไรไม่เนี่ย
ผู้กำผู้เวรเนาะ
เอ้ลองออกไม่ตัวนี้ลอง
เอ้ยมันจับพี่เรา
เรียนมีกี่คืนนะเว้ยเด้อลอง
จับเพียง
เนี่ย
ใบจุลครับเด้อ
มันเล่นในบ้านไฟเนี่ยนะ พุทธะมันมีคนมีบ่อยู่ ไม่เอาดินมัน
อ่านประวัติมือประวัติมีประวัติอ่านเถอะ
ถ้าได้สไลด์เนี่ยนะ หนอมีวัดอ่านเถอะ
นี่มาดิอ๋อ มาคือแต่เวลาเอ้ยปีดามัดมนต์เทินมนต์ ไม่ลองสารมัน โอ้ มัดอาตัวมุกเวลา
สะพานแห่งนี้ก็จะมีลิฟต์ด้วยนะครับมีลิฟต์สำหรับคนพิการนะครับ สำหรับคนพิการคน ท้องแล้วก็คนสูงวัยนะครับสำหรับลิฟต์นี้ที่ใช้ขึ้นสะพานเพื่อมาชมสะพานกันครับเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมากๆเลยนะครับตรงนี้ตรงจุดนี้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือปทุมหน้าตรงจุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์นะครับที่ หลายๆคนมาแล้วก็ชื่นชอบกันนะครับ
ลองถ่ายรูป มาปรับถ่ายรูปไอ้มาถ่ายวิดีโอไอ้มา เออ ถ่ายวิดีโอคือเราถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอโอ้ย
ตัวเอ้ย ก็เร่ง
โอ้สิ
เปิดปีจะจับเฮ้ยจับไม่พอ มาเที่ยวไม่พอไอ้เราเจ้า
แต่มันอ้อยกินเองขายังน้อยก็มาเกิดชีวิตจริงใจ
โอ้สวยงามครับสะพานนี้
แต่งខ្លួន ចេះหุ่นចេះណា
เป็นสะพานรูปคล้ายๆเรือครับเป็นรูปคล้ายๆเรือนะครับ
แต่มันก็ไม่แต่มารูปโปรมันก็ไม่แต่มารูปโปรเรา
สะพานเรือครับ บรรยากาศร่มเย็นสงบเสงี่ยมดีนะครับ ครับ ขอฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยกันแล้วกันนะครับกับทีมงานสามบ่าวพาเที่ยวนะครับ โดยเฉพาะกับผมนะฮะพี่บ่าวพาเที่ยวจะพา คุณผู้ชมไปทั่วทุกสารทิศนะครับไม่ว่า จะอยู่แห่งหนตำบลใดนะครับที่เราว่างเราก็จะไปทำบุญเชิงท่องเที่ยวไปกับอีกหลายๆวัด นะครับวันนี้เรามาเที่ยวกันที่วัด บางเพ็งเหนือบางเพ็งใต้นะฮะเขตมีนบุรีใกล้ๆนี่เองนะครับ มาทางเสรีไทยนะฮะ ก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับที่ช่อง พี่บ่าวพาเที่ยวนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ต้องลาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปก่อนกันแล้วกันเราพบกันใหม่ในทริปต่อไปนะครับ อาจจะเป็นวัดไหนเดี๋ยวขออุบไว้ก่อนนะครับถ้าเรามีเวลาว่างเราก็จะศึกษาก่อนและก็เราก็จะ พาท่านผู้ชมไปเที่ยวกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมครับพี่บ่าวพาเที่ยวกับสามบ่าวพาเที่ยวครับสวัสดีครับ